สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้นะคะ HYUNDAI H หนึ่ง สองจุดห้า ELITE-DAIMON ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ จดใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยววันนี้หยกพาไปรับชมพร้อมกันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นสภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวกระจังหน้าแนวนอนแบบนี้นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าตัวกระจังหน้าเพชรนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวไฟเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะคะ มีไฟ Daylight นะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ก็จะเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในส่วนของตัวแม็กเป็นแม็กขอบ สิบหก ออกโรงงานค่ะ ทางด้านของตัวกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ที่จะเปิดเขาทุกบานจะเป็น สีเดียวกับตัวรถคือสีดำนั่นเองนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้เขารุ่นนี้เขาจะเป็นภายในสีเบจนะคะ ในส่วนของตัว Elite แล้วก็ตัว Deluxe นะคะ อ่ามาเริ่มกันจากที่ทางด้านของตัวตัวกระจกก่อนนะคะ กระจกนะคะเป็นไฟฟ้าออโต้นะคะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้เป็นตัว Elite แต่ว่าเจ้าของเก่าแต่งไฟฟ้ามาหนึ่งข้างนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายได้ แล้วก็ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้แบบนี้นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้เนาะ มาพร้อมกับเป็นตัวหน้าจอ Android แบบนี้นะคะ ตัว Air Auto นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ ตัวภายในเขาจะเป็นสีเบจทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัว Elite นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวภายใน สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าหาใช้งานกันเยอะมากๆนะคะ ตัวเบาะเป็นสีเบจเบาะหนังทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวด้วยกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งด้วยกันนะคะ ตัวเบาะสภาพดีๆ ไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ รวมไปถึงมีจอกลางให้แบบนี้ด้วยนะคะสำหรับห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ราวก็มีให้รอบคันเช่นกันนะคะ ฝั่งนี้เขาได้เป็นตัวประตูไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว รถนะคะเป็นสีดำนะคะ ออกโรงงานนะคะแบบนี้เลยนะคะ รถสิบเอ็ดที่นั่งนะคะช่วงนี้ลูกค้าก็หาเยอะมากๆนะคะไม่ว่าลูกค้าจะหาเที่ยวสงกรานต์นะคะหรือว่าหาไว้ใช้งานนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะด้านหลังมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้สี่ตัวด้วยกันนะคะฝาท้ายจะยังคงเป็นแมนนวลนะคะเดิมๆออกโรงงานนะคะภายในนะคะกว้างขวางสิบเอ็ดที่นั่งแบบนี้มีแอร์ราวให้รอบคันนะคะตัวเพดานนะคะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะเกลี้ยงๆแบบนี้เลยเช่นกันนะคะ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆก็สามารถสอบถามได้เช่นกันนะคะเรามีมากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบคันด้วยกันนะคะนี่นะคะอย่างที่หยกบอกว่าภายในตัวเบาะเขาสภาพดีมากๆนะคะไม่ยับไม่ช้ำไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะตัวเบาะสภาพดีมากๆจริงๆนะคะแล้วก็แอร์ราวนะคะมีให้รอบคันเลยช่วงนี้อากาศร้อนนะคะแอร์เย็นแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะโทรสายโดยตรงค่ะศูนย์ หก ห้าค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หกค่ะกับเซลล์หยกนะคะซื้อขายโดยตรงไม่ผ่านนายหน้านะคะเดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดในส่วนอื่นไว้ที่ด้านด้านล่างนะคะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ